สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะเรามาสัมภาษณ์น้องๆ ที่กำลังเรียนอยู่คณะสายคอมพิวเตอร์กันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะเราอาจจะแบบอยู่กันแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะหลายคนอาจจะแบบเออได้ความรู้เกี่ยวกับ programming ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมีน้องๆหลายคนนะครับที่กำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะเข้าคณะสายคอมของแต่ละที่แต่ละจุดเนี่ยจะเข้าไปเราต้องเจออะไรบ้างแล้วก่อนที่จะเข้ามหาลัยสักมหาลัยหนึ่งหรือว่าสักคณะหนึ่งเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไงกันบ้างนะครับวันนี้อยู่กับพี่ๆจากคณะ IT ลาดกระบังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับนี่ก็นั่งกันอยู่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนแบบแนะนำตัวแล้วกันนะครับเริ่มจากเราคนแรกก่อนเลย
สวัสดีครับผมนายวสินทร์จันทร์ก้อนนะครับชื่อเล่นชื่อกล้องครับตอนนี้อยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเรียกสั้นๆว่า IT ครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งครับผม
อืม
สวัสดีครับ ชื่อคณพัฒน์สุนพันธ์นะครับ หรือชื่อเล่นชื่อเบสครับ ก็กำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ หรือเรียกสั้นว่า IT ครับ อยู่ปีหนึ่งครับ
สวัสดีครับณัฐพงศ์สุภาพลนะครับชื่อเล่นชื่อนายครับอยู่คณะ IT เหมือนกับเพื่อนเลยครับปีหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ ชื่อภูภูพลพัทรพลครับ ตอนนี้อยู่สาขา Data Science ครับ คณะ IT ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อชยานินปรีชาธรรมรัตน์นะคะ หรือว่าชื่อเล่นใบเฟิร์นค่ะ ตอนนี้อยู่คณะ IT สาขา Data Science ค่ะ
โอเค จะสังเกตว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่ปีหนึ่งหมดเลย จริงๆ จงใจแหละนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามาเป็นชีวิตปีหนึ่งที่คณะ IT ลาดกระบังแล้วเนี่ยเออชีวิตเป็นยังไงบ้างก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์น้องๆสักนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มจากรู้จักคณะนี้ได้ยังไงก่อนเลย ใครอยากเล่าก่อนก็ได้
ก็ตอนแรกนะครับคือผมก็หาตัวเองอยู่ว่าตัวเองชอบคณะอะไรสาขาอะไร
อืม
ผมก็เริ่มจากการดูค่ายก่อนเพราะว่าเราจะได้ไปลองเรียนในคณะได้ลองไปดูคณะด้วยผมก็ได้มาเจอค่าย IT Camp สิบเก้าครับผมก็ทำให้ผมได้มาลองเรียนที่นี่ผมได้เรียนสาขาเกมครับผมได้ได้ลองสร้างเกมได้ลองทำอะไรตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือว่าไม่ชอบแต่พอได้ลองทำปุ๊บเฮ้ย
อืม
เรามันก็สนุกดีนี่หว่าแล้วเราก็ชอบเล่นเกมมาอยู่แล้วด้วยเราได้ลองทำเกมเองก็รู้สึกว่าแบบเออเราชอบอย่างนี้ก็ได้ลองทำเองประมาณนี้ครับผม
อืม ตอนนั้นทำเกมอะไรครับเล่าให้ฟังแบบสั้นๆได้ไหมว่าตอนตอนนั้นทำโปรเจกต์เกมอะไรครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นทำโปรเจกต์เกม Dog Dungeon ครับเป็นเกมยิงหมาครับผม
อืม อ๋อยิงหมา แล้วหมาตายเยอะไหมครับ
หมาตายแบบเป็นร้อยตัวเลยครับ test AI กันเป็นสิบรอบนะครับ
<laughs> เกลือเลยนะครับ แล้วตอนนั้นเป็นเป็นไงบ้างครับประสบการณ์ก็คือชอบเขียนเกมเลยครับ
ก็รู้สึกว่าชอบแต่ว่าไม่คิดว่าจะมาทำเป็นอาชีพครับผมแต่ว่า
อ่าเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าวงการเกมในไทยเนี่ยถ้าทำเป็นอาชีพก็อาจจะยังไม่บูมเท่าต่างประเทศครับ
หมายถึงณตอนนี้เนาะหมายถึงณตอนนี้
ใช่ครับณตอนนี้
ครับผมมีใครมีมุมอื่นอยากเล่าไหมครับอันนี้มาจากเข้าค่ายอ่ะ
อ่าเรามาดูของผมกันบ้างที่เลือกเรียน Data แล้วกันนะ รู้จักคณะนี้ตอนมา ทู บี หก ทู บี หก เป็นค่ายค่ายหนึ่งของคณะ IT นะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีอีกเหมือนกัน
อ่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองเข้าค่าย
อ่า
ทู บี ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
อ่าก็ตอนมา ทู บี หก ก็ได้รู้จักพี่นิว BorntoDev จากค่ายนี้เหมือนกันใช่ตอนพี่เขายังเรียนอยู่เลย
อ่า โอเค
ตอนนั้นเรามาก็ของ ทู บี ก็จะเป็นการเข้ามาเรียนทำโปรเจกต์ที่เราจะมีรุ่นพี่คอยสอนหรือว่าคอย consult อยู่ทำให้ได้ลองโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มากมายเลย ตามความสนใจของแต่ละคนได้เลยเขาไม่ได้บังคับเลยว่าเอ้ยอยากทำโปรเจกต์นี้นะต้องทำโปรเจกต์นี้นะไม่มีเลยเขาเปิดกว้างมากครับค่ายนี้
ส่วนตัวผมอะครับผมรู้ตัวว่าผมรักการเขียนโค้ดตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับช่วงนั้นมันว่างก็เลยโอเคเรารักการเขียนโค้ดแล้วทีนี้เราก็เลยพออยู่ม ห้าครับก็เลยเริ่มมองหาว่า คณะไหนนะที่ของมหาลัยไหนที่จะเหมาะกับเราครับก็เลยตอนนั้นไป Open House หลายมหาลัยเลยครับแล้วผมรู้จักคณะนี้ครั้งแรกครับตอนที่ไป Open House ของคณะนี้ครับ First Impression ก็คือเรารู้สึกว่ารุ่นพี่ที่เนี่ยคุยเข้าใจในสิ่งที่เราพูดด้วยครับคือเราก็ทำพวกโปรแกรมหลายๆอย่างเขียนบอท Discord เขียนเว็บใช่ไหมครับแล้วก็มี framework ที่แบบเขาคุยกันซึ่งเราคุยกับรุ่นพี่ที่นี่ครับเขาพยายามคุยกับเราเขาพยายามเข้าใจเราและนั่นคือ First Impression แรกครับหลังจากนั้นมาผมก็แอบเล็งที่นี่ไว้นั่นแหละแล้วก็ได้มารู้จักที่นี่จริงจังก็เหมือนเพื่อนแหละครับก็คือ IT Camp สิบเก้า ครับตอนนั้นผมเข้ามาในสาขา Programming เนาะแล้วก็เข้ามาทำโปรเจกต์ครับตอนนั้นทำโปรเจกต์เว็บแล้วก็แบบพอได้เข้ามาในค่ายจริงๆครับผมรู้สึกว่าคณะนี้ครับเป็นพื้นที่สำหรับการแสดงผลงานต่างๆผมได้ดีมากๆครับแล้วก็แบบทั้งเรื่องรุ่นพี่อะเนาะเรื่องเรื่องเพื่อนผมรู้สึกว่าคณะนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ทำกิจกรรมแล้วก็ชอบกล้าแสดงออกมากๆครับแล้วก็
อืม อืม เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
มีกิจกรรมหมดเลยเนี่ย
อ่า ตอนนั้นทำเว็บอะไรแบบว่าเราแชร์นิดนึงได้ไหมเอาเอาที่ทำในค่ายก็ได้
ตอนนั้น ครับตอนนั้นทำเว็บเหมือนจับคู่เพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกันให้มาเจอกันครับ
อ่า อ่า matching เหมือน Tinder ใช่ไหมอ่าแต่ว่าเป็นแบบ
ใช่ แล้ว เฮ้ยตอนนั้นมีน้องมากระซิบผมด้วยครับว่าแบบน้องเขาแบบเจอคู่รักเพราะว่าเว็บผมด้วย
เออนะครับผมสุดยอด
แต่เรายังไม่เจอเลย
นะครับก็น้องไนท์โสดนะครับใครจีบจีบจีบได้ อ่าเนี่ยเป็นทางค่ายแล้วมีใครไม่ได้แบบมาทางค่ายไหมอ่าไปเฟิร์นครับ
จากที่ฟังมานะคะ ทุกคนก็จะเหมือนแบบว่าเป็นสายนี้กันอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนแบบมาตรงสาย
อืม
แต่ว่าหนูจะเป็นคนหนึ่งที่ฉีกนิดนึงค่ะ คือจริงๆไม่ใช่สายคอมเลย
อ่า
จริงๆเป็นเด็กสายวิทย์ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันคือเหมือนพรหมลิขิตมากๆ คือบ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้ว แล้วก็คุณพ่อแนะนำที่นี่ คุณพ่อบอกว่า IT ของลาดกระบังนี่มีชื่อเสียงมากๆ คราวนี้จากการที่เลือกสาขาค่ะ หนูได้ดูหลักสูตรหลายๆอย่าง คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่สายคอมจ๋า ก็เลยรู้สึกว่ามีสาขาอะไรบ้างที่มันมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย ก็คือเจอสาขา Data Science ค่ะ ก็คือมีธุรกิจเข้ามาค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันตรงมากๆ แล้วก็สามารถเอาไปใช้จริงได้เยอะมากๆเลยค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือมาแบบอีกเวนึงเนาะมาจากคุณพ่อแนะนำ
ใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นไง
แต่ก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่รู้ตัวช้าคนหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอ่ะชอบในการเขียนโค้ดหรือว่าชอบอะไรเนื่องจากว่าติดในยุคโควิดด้วย
ติดโควิดไหมครับ
ติด แต่เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าตัวเองชอบเขียนโค้ดเพราะว่าค่าย IT Camp สิบเก้า เลย
อ่ามาในค่ายเอง
ใช่หลังจากที่แบบได้ลองเข้าค่ายเนี่ยได้คุยกับรุ่นพี่ต่างๆก็รู้สึกว่ารุ่นพี่ที่เนี่ย friendly มากเหมือนกับ IT เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็
อืม ครอบครัวจิระอนันต์เนาะเรื่องครอบครัวจาน
เอ้ยไม่ใช่ครับ
ฟันฟันกันตลอดอ่ะไม่เกี่ยวครับโทษที
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือทุกคนอยู่กันแบบครอบครัวแบบทุกคนคอยช่วยเหลือกันก็เลยรู้สึกว่าชอบคณะนี้ครับ
ทีนี้น้องๆน่าจะอยากรู้เหมือนกันว่าพี่ๆเนี่ยเข้ามาในรอบไหนเพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่ก็ตามไม่ทันแล้วเหมือนกันตอนนี้มันมีรอบไหนบ้างแล้วเราเข้ามารอบไหนแล้วก็เตรียมตัวยังไงกันบ้าง
สำหรับผมนะครับผมเข้ารอบหนึ่งนะครับคือผมบอกก่อนเลยว่าผมอะรู้ตัวเองช้ามากผมรู้ตัวเองตอนมา IT Camp สิบเก้า ครับว่าชอบที่นี่จริงๆก็คือตอนม ห้า ขึ้นม หก ซึ่งการที่ผมจะเข้ารอบ portfolio อะม หก เทอมหนึ่งผมมีเวลาเตรียมตัวอยู่เทอมกว่าๆเทอมนิดๆผมก็เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือหลังจากจบ IT Camp ผมก็เริ่มหาค่ายอื่นๆเรียนรู้เองแล้วก็อ่านหนังสือเองแล้วคณะที่นี่ถ้าจะเข้ารอบ port ก็จะต้องใช้คะแนน ที แก ที แพท ด้วยผมก็เลยต้องเริ่มอ่านเองซึ่งผมเป็นเด็กศิลป์คำนวณแต่ว่ามี ที แพท สาม ที่ต้องใช้ก็จะต้องมีฟิสิกส์ผมก็เลยต้องศึกษาเยอะกว่าคนอื่นหน่อยก็คือเตรียมตัวแบบมากกว่าคนอื่นคนอื่นทำเท่าไหนเราต้องทำมากกว่าเขาสองเท่าซึ่งอยากจะบอกว่า อย่าเครียด ถ้าเครียดเราก็จะยิ่งกดดันตัวเอง คือผมก็คิดไว้เลยว่าต้องติดให้ได้ ต้องเอาที่นี่เท่านั้น แล้วซึ่งผมก็ยื่นแค่ที่นี่ที่เดียวด้วย แล้วก็ติดมาที่รอบพอร์ต
แล้วก็พอติดรอบ port ปุ๊บก็คือสัมภาษณ์แล้วก็ฝึกงานที่นี่เลย
สัมภาษณ์ ที่นี่เลย ก็คือผมเป็นเด็กกิจกรรมครับ ไม่ได้เป็นแบบเด็กที่มีสายวิชาการแบบเขียนเว็บจ๋าขนาดนั้น ก็เน้นเข้ากิจกรรมที่นี่ แล้วก็เน้นหาความรู้เอง แล้วก็เข้าค่ายที่อื่น แล้วก็เน้นทำคะแนนที่ แกท ทีแพท ให้ดี แค่นี้ครับผม
ส่วนของผมนะครับก็เข้ารอบหนึ่งเหมือนกันครับรอบ portfolio ก็ในช่วงตอนที่เริ่มเก็บ port เนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงนั้นอะหนักมากเพราะว่าเป็นช่วงม
อืม
หก ด้วยแล้วก็อย่างที่ก้องพูดก็คือมีสอบ ที แกต ที แพท ด้วยก็คือเราต้องแบ่งเวลาทั้งทำ port แล้วก็แบ่งเวลาทั้งอ่านหนังสือช่วงนั้นคือนั่งทำแต่โปรเจกต์แข่งก็คือไม่ได้นอนเลยแล้วก็ต้องแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือด้วยก็เป็นช่วงที่หนักช่วงหนึ่งแต่ก็ดีครับที่ได้ใช้ช่วงเวลานั้น
อืม อืม
รู้สึกว่าคุ้มค่า
คุ้มแล้วที่ไม่ได้นอน
คุ้มแล้ว
สำหรับผมก็เข้ารอบหนึ่งมาเหมือนกันครับแล้วก็ผมนั้นจะเป็นโซนแบบเด็กผลงานนิดนึงครับก็คือรอบหนึ่งใช่ไหมครับมันจะมีสองอันก็คือมีเรียนดีกับด้านความสามารถครับผมก็เข้ามาในรอบความสามารถนะครับก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกใช่ไหมผมรู้ตัวแล้วว่าผมจะเข้าที่นี่แล้วก็การเตรียมตัวเนี่ยสำหรับผมก็คือผมมีผลงานค่อนข้างจะกองอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยหยิบหยิบผลงานที่เราทำอยู่แล้วครับมาใส่ใน port แล้วก็แบบถ้านานจริงๆก็คงจะเป็นตอนที่ตั้งใจทำ port ใน Figma ครับหมกมุ่นอยู่กับมันประมาณเดือนกว่าเหมือนกันครับสุดท้ายก็ยื่นมาแล้วก็เข้ามาได้ในรอบหนึ่งครับอันนี้
ก็คือสรุปว่าผลงานของไนท์อ่ะไม่ไม่ได้ติดแต่ว่าติดตรงที่ทำ port รวบรวมผลงานอีกทีนึงที่นาน
ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเรากลัวไม่มีผลงานก็ไม่ต้องไปเครียดขนาดนั้นครับจริงๆเราจะเอาเป็นโปรเจกต์โง่ที่เราทำขึ้นก็ได้ครับแบบว่าอย่างน้อยเราให้เราเขารู้ว่าเราได้ทำอะไรเป็นแล้วก็เอามาใส่ใน
อืม
port แล้วก็ลองยื่นดู
จริงๆอันนี้อยากจะเสริมพี่ไนท์เหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วอะแค่เขานับว่าเป็นโปรเจกต์เนาะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบยิ่งใหญ่เหมือนที่พี่ไนท์ทำอะไรขนาดนั้นขอแค่แบบทำอะไรมานิดๆหน่อยๆทำเว็บแบบคำนวณค่าข้าวอย่างเงี้ยสมมติหรือเครื่องคิดเลขอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ได้หมดเนาะถ้าทำเองแล้วก็อยู่ใน scope ที่มันเป็นแบบเทคโนโลยีแค่นั้นเองจะเป็นเว็บจะเป็น ไอ โอ ที จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ขอแค่มันแบบเราได้ทำมันจริง
จริงๆเกรดตอนมปลายผมแย่มากนะครับผมสองจุดแปดสาม
ๆอืม
แต่ว่าก็อยากจะแนะนำไปในเด็กที่แบบเน้นผลงานแล้วกันครับว่าถ้าคุณมากับผลงานแล้วก็ขอให้ทำกับมันให้เต็มที่ครับ
โอ้
เราฟังเด็กมปลายมาเยอะแล้วใช่ปะแล้วเด็กปวชอยากรู้ว่าว่าพี่เข้ารอบไหน
อ่ะ เออ
เออ พี่เข้ารอบหนึ่งนะครับ ก็แบบรอบหนึ่งมันใช้คะแนน GAT PAT ใช่ไหม GAT PAT ของพี่ก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน เน้น skill กับเกรดครับ เราต้องเน้นที่ผลงาน ผลงานก็อย่างที่พี่ไนท์กับพี่นิวว่าไปเลยว่า ไม่ต้องไปแข่งถึงระดับโลกระดับประเทศ แต่ว่าขอให้เป็นโปรเจกต์ที่น้องๆทำกันเอง
อืม
อธิบายได้ว่าทำส่วนนี้คืออะไรยังไง ให้กรรมการเข้าใจ แค่นี้น้องก็ติดแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่รับประกันสู้ๆครับทุกคน
เออ
ค่ะก็จากที่ฟังเพื่อนๆมานะคะ ทุกคนน่าจะมาเข้ารอบหนึ่งกันหมดเลย แต่นี่เป็นเด็กรอบสามค่ะ
อ่าว่าไป
แล้วก็เป็นรอบที่เด็กส่วนใหญ่ของในประเทศนะคะ เข้ากันหมดเลย คือรอบนี้นะคะ อาจจะค่อนข้างกดดันมากกว่ารอบอื่นๆ เพราะว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็
อืม
อ่านหนังสือเยอะ เตรียมตัวใช้เวลานานมากๆค่ะ ตอนแรกไม่ได้รู้ตัวค่ะว่าอยากจะเข้า ที่นี่ค่ะ แต่ว่าสอบเผื่อหลาย ๆ วิชามากๆค่ะ จริงๆ เข้าที่นี่ค่ะ จะต้องใช้วิชาก็คือคณิตหนึ่งค่ะ แล้วก็ ที แกต แล้วก็ภาษาอังกฤษใช้แค่ สาม ตัวค่ะ ถ้าเกิดน้องๆกลัวนะคะ ก็แนะนำว่าให้สอบเยอะๆ แล้วก็ตั้งใจค่ะทำให้เต็มที่ใช้เวลาให้คุ้มค่าปีหนึ่งมันจะมีผลสำเร็จแน่นอนค่ะก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในขณะที่ต้องการค่ะ
อ่ะคำถามต่อไปครับ ทีนี้ขอถาม impression ถัดมา หลังจากที่เข้ามาที่นี่แล้วอะที่คิดไว้ก่อนเข้ากับหลังเข้า เหมือนที่คิดไว้ไหม หรือว่าแตกต่างมากน้อยแค่ไหน ทั้งในแง่มุมไหนก็ได้ จะกิจกรรมการเรียนอะไรก็ได้เลย
เอ่อส่วนตัวของหนูนะคะ ด้วยความที่ยอมคือได้มาค่ายเหมือนอารมณ์ปรับพื้นฐานการเขียนโค้ดค่ะ คือพี
อ่า
โป
มีปรับพื้นฐานก่อน
ใช่ค่ะ มีปรับพื้นฐานก่อน จริงๆ ค่ายนั้นเป็นค่ายวิชาการค่ะ ก็คือจะเขียนโค้ดทั้งหมดเลยตอนนั้นยอมรับว่าเครียดมากค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราจะมาถูกสายไหม จะอะไรไหม แต่ตอนวันที่จะจบค่ายค่ะ คือพี่เขาได้พูดว่าในทุกเส้นทางที่เดินมาณจุดเนี้ยค่ะ มันคือเส้นทางที่จะนำไปสู่ความฝันของเราค่ะ คือหนูรู้สึกว่าประโยคนั้นทำให้หนูแบบร้องไห้แล้วก็ขนลุกกับคณะนี้มากๆ เอ่อของคณะนี้ค่ะ คือกิจกรรมเยอะมากค่ายเยอะมาก หนูเข้าร่วมทุกอันเลย
อืม
แล้วก็ได้มาค่ายที่เป็นเหมือนสานสัมพันธ์เหมือนรับน้องก็คือค่ายอยู่ไหนนั่นเอง
อืม
ค่ายนี้คือหนูรู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกทุกอย่างเลย รู้สึกได้เจอกับเพื่อน ได้เจอกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะ คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็อยากเหมือนเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วก็หลังจากที่หนูได้มาเรียนนะคะ ตอนแรกหนูกังวล
กังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษเรื่องเขียนเขียนโค้ดเหรอเขียนโปรแกรมหรือว่า
เขียนโค้ดด้วยค่ะ แล้วจริงๆพูดจำตรงคือไม่ได้สายแบบว่าคณิตก็ไม่ได้เก่ง คือรู้สึกตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ
อ่า
แล้วพอคราวนี้ค่ะ คือเข้ามาก็รู้สึกว่าการเรียนของที่เนี่ยค่ะ
อืม
เป็นเรียนที่ใช้ได้จริงทุกอันเลย ไม่ได้เรียนเหมือนแบบกวาดไปหมดอะค่ะ ส่วนตัวนะคะ รู้สึกชอบ business มากๆค่ะรู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตประจำวันของเรามากๆ
อืม ผู้คนมีอะไรจะพูดไหมครับ
เรียนสาขาเดียวกัน
อ๋อชอบชอบสนุกใช่ไหม
ดีแล้วชอบวิธีแล้วสนุกใช่ใช่สนุกมาก
จะจะสนุก
ใช่ใครอยากรู้ก็ต้องมาเข้าไอทีลาดกระบังนะครับอ่า
สิ่งที่คิดไว้ว่ามันต่างจากที่ตัวเองคิดไว้ก่อน
อ๋อ ก็จริงๆ ตอนแรกค่อนข้างกังวลว่าจะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าค่ะเพราะว่าจากที่คิดก็คือเหมือนเด็กคอมเนอะคิดว่าจะไม่สุงสิงกับใคร
อืม
introvert หมดเลยทั้งคณะ
อืม ปรากฏ
ปรากฏคือ extrovert หมดเลย คือทุกคนกิจกรรมเยอะมากค่ะ
ครับผม
แล้วก็เข้ากับเพื่อนได้เยอะมากๆเลย ก็รู้สึกชอบที่นี่เหมือนครอบครัวจริงๆเลย
อ่า
สาขาไอทีบ้างนะครับ ก็ ผมขอพูดในเรื่องของการเรียนแล้วก็กิจกรรมแล้วกันนะครับ เรื่องการเรียนเนี่ยด้วยความที่ช่วงมปลายผมเหมือนเลือกทางผิดมาตลอดนะครับ ไปอยู่กับสังคมวัยรุ่นเกเรครับ แล้วตั้งใจว่าการเข้ามหาลัยเนี่ยจะเป็นการ reset ชีวิตของผมไปเลย แล้วทีนี้พอเข้ามาปุ๊บมันก็เป็นการ reset ชีวิตจริงๆแหละ ก็คือเราได้เรียนในสายที่เราสนใจจริงๆแต่รู้สึกตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันตรงเกินไป
อืม
<laughs> หมายถึงว่าบางเรื่องมันลึกในแบบเรื่อง เอ็ม ฟิต หรือว่าวิชา Math for ไอ ทีใช่อะไรเงี้ยครับหรือแบบเรื่อง
IT
ไอ ซี เอส เอออะไรครับพวก
เอง
flowchart มันลึกต้องมาบวกสมการบูลีนต้องมาทำ matrix อะไรเงี้ยมันก็ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่เราสนใจจริงแต่มันลึกเกินไปจนตอนนี้แอบจะตามไม่ทันนะครับก็ดีครับมันทำให้เราได้แบบเจาะลึกในสิ่งที่เราสนใจจริงๆครับส่วนเรื่องกิจกรรมก็ผมยืนยันคำเดิมครับผมเข้าคณะนี้มาเพราะว่าผมรักค่ายแล้วก็รักกิจกรรมของที่นี่ครับ
อ่
อ่าเพราะฉะนั้นก็เข้ามาก็คือมาช่วยกันทำกิจกรรมกันเต็มที่เลยนะครับที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ก็มีคนช่วยกันกิจกรรมของคณะ
เดี๋ยวจบสัมภาษณ์นี้เดี๋ยวต้องไปทำกิจกรรมต่อ
อ่า
ใช่ครับถูกรุ่นพี่ก็บอกเราตลอดครับว่าการเรียนมาก่อนกิจกรรมเสมอครับเขาก็เน้นย้ำตรงนี้มาตลอด
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็
ก็การเรียนมาก่อนตลอด
ครับครับรุ่นรุ่นพี่เน้นย้ำเสมอเรื่องนี้ครับก็ทุกคนให้ความสำคัญเรื่องการเรียนตลอดครับ
เดี๋ยวขอ pause เรื่องกิจกรรมไว้ก่อนเดี๋ยวมีให้พูดเต็มๆเนาะก็เดี๋ยวขอไปเรื่องการเรียนก่อนแล้วกันว่าแบบปีหนึ่งมาถ้าน้องๆเข้ามาตอนเนี้ยเข้ามาเหมือนเราเลยนะจะได้เจอกับวิชาอะไรบ้างทั้งทั้งสองสาขา
เดี๋ยวเอาของ IT ก่อนละกันก็ได้ครับ ก็คือตอนนี้ที่เข้ามาจะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก็จะมีเป็น ไอ ที เอฟ Information Technology Fundamental ความความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ IT ครับ แล้วก็มี ไอ ซี เอส
Introduction to Computer System
ใช่ครับ MFIT Math for IT ครับ ก็เป็นคณิตศาสตร์เกี่ยวกับ IT แล้วก็มีอีกสองวิชาที่ไม่ได้มีการเก็บคะแนนจริงจังก็จะมีเป็น Charm School ครับ เหมือนแนะแนว แต่ว่าเป็นแนะแนวที่ advance มาก แล้วผมอยากจะบอกว่า Charm School ที่นี่ดีมากครับ
เออขายดีหนึ่ง
แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็น Foundation English ครับ ก็เป็นบทสนทนาทั่วไปซึ่งมันก็ชิลครับ แล้วก็อีกอันนึงครับอันสุดท้ายแล้วครับ เป็น พี เอส ซี พี ครับ ก็คือเป็นการเขียนเรียนเขียนโปรแกรมตรงๆเลยครับ ภาษาที่เราได้เขียนก็คือภาษา Python นั่นเองครับ
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าอันนี้คือปีหนึ่งเทอมหนึ่งใช่ไหมอันนี้แค่เทอมหนึ่งอย่างเดียวยังไม่แบบ midterm ยังไม่ final อะไรทั้งนั้นเพิ่งเปิดเทอมมาเท่าไหร่นะครับ
เดือนกว่าเดือนกว่า
สี่อาทิตย์
สี่อาทิตย์หนึ่งเดือนพอดีโอเคอ่ะมาฝั่งอีกสาขาหนึ่งบ้าง
ของ Data เรามีอะไรบ้างนะ
มีแคลคูลัสหนึ่งค่ะ แล้วก็มี linear algebra เป็นพวก matrix อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดวิชาของค่ะเออของสาขาเราก็คือ business ค่ะ ก็คือเรียนเกี่ยวกับมี business finance ด้วยค่ะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเหมือนของ IT เลยค่ะ จะมีวิชา Gen เอ็ด ก็คือมี Foundation English ค่ะ แล้วก็ Charm School ค่ะ ของที่นี่ก็คือจริงๆ ตอนแรกเคยงงว่ามี Charm School ทำไม เหมือนโรงเรียนบริหารเสน่ห์
ปรากฏว่ามีทำไม
เออมีเพราะว่าทุกคนให้ความสำคัญกับเออเสน่ห์ของเด็กที่นี่มากๆค่ะ
นี่สะบัดผมอ่ะขอแบบเจาะไปที่การเขียนโปรแกรมนิดนึงแล้วกันนะครับ วิชาที่มีเขียนโปรแกรมมาเมื่อกี้ IT พูดไปแล้วของ
พี เอส อ๋อใช่
อ๋อของ Data ของ Data Science
มีมีค่ะ มี S
เป็นภาษาอะไรครับ
ก็ พี เอส ซี พี ของฝั่ง Data นะครับ จะเน้น Python ครับ ตอนนี้ก็ใช้ Anaconda อยู่ เป็นเครื่องมือเครื่องหนึ่งของทาง Python ครับผม ก็ไม่ได้เรียนลึกเท่าทาง IT เน้นใช้เพื่อการวิเคราะห์ด้านด้านธุรกิจมากกว่า จะเป็นโค้ดแบบนั้นเลยครับ ของ Data ประมาณนี้ครับผม
เรื่องเรียนประมาณนี้เนาะสำหรับน้องๆปีหนึ่งนะครับที่สนใจมาตอนนี้ก็น่าจะพอ get แล้วว่าจะได้เจออะไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดอยากรู้มากกว่านี้นะครับก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ก่อนละกันเผื่อแบบมาสัมภาษณ์พี่ๆเขาเพิ่มนะครับผมเออเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็ไม่ครบทุกสาขาด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวถ้าสนใจนะครับบอกพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะโอเค เรื่องเรียนผ่านไปแล้วนะครับ ขอเป็นในฝั่งของกิจกรรมกันบ้างดีกว่าเออที่นี่แบบว่าเห็นบอกว่ากิจกรรมโหดใช่ไหมได้ฟังหน่อยว่าเอาตั้งแต่เข้ามาเดือนหนึ่งที่บอกพี่เนี่ยทำกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้างหรือว่าเข้ากิจกรรมอะไรไปแล้วบ้าง
อ่าถ้าเกิดให้ไล่ตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเลย อันแรกก็คือ Pre Programming
อืม
ที่เราเด็กปีหนึ่งทุกคนจะได้เตรียมความพร้อมก่อนเข้ามาเรียนจริงๆ ค่าย สอง ก็คือค่ายยูไนครับ เป็นค่ายภายในของไอทีลาดกระบัง ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องเข้ามาที่นี่นะค่ายนี้ค่ายภายในบอกไม่ได้ไม่อยาก spoil พอเราค่ายยูไนเต็ดก็อาจจะเปิดเทอมละเราได้ทำความรู้จักเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้ก็มาสู่กิจกรรมจริงๆของคณะเรากันดีกว่า คือกิจกรรมกิจกรรมอะไรนะ
ไอ ที จี จี
เออ
โปรโมทกิจกรรมไปอีกอ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ใช่ครับ กิจกรรม ไอ ที จี จี เป็นเหมือนกิจกรรมกีฬาสีเหมือนของมัธยมเลย แต่ว่านี้เราจัดกันในของคณะในมหาลัยใช่ไหม การทำงานก็แบบมีหลาย เอ็ม ซี หลาย โอ ดี แบบเนี้ยอ่ะทุกคนอาจงงว่า เอ็ม ซี กับ โอ ดี คืออะไร ที่นี่ครับเราจะไม่ได้แบ่งเป็นฝ่ายต่างๆครับ แต่ว่าเราทำงานด้วยระบบที่ทุกคนอ่ะรู้เท่ากันหมดทุกอย่าง ไม่มีใครเป็นหัวหน้าใคร ทุกคนเท่าเทียมกันหมดซึ่งมันดีมาก
โอ้ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าทำยังไงก็เหมือนเดิม
ๆ เข้าไอทีลาดกระบัง
เข้ามา ความลับเยอะจริงๆเลยที่นี่
อ่ะแล้วมาดูกิจกรรมต่อไปที่จะมาเร็วๆนี้กันดีกว่า น้องๆทุกคนน่าจะอยากมากันแล้วใช่ปะเออพูดไปขนาดนั้น ก็เดี๋ยวมีกิจกรรม ทู บี ครับ ทู บี IT ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่แบบมาเรียนรู้กันว่าสาขานี้เป็นไง คณะนี้เป็นไงครับผม แล้วก็ถัดมาก็คืออันนี้ใหญ่มากเลย เป็นค่าย IT Camp คนสมัครเยอะมาก ดีมากค่ายนี้ มีแบ่งเป็นสาขาด้วย ใครสนใจสาขาไหนก็สามารถมาสมัครกันได้ครับผม
อันนี้คือเฉพาะกิจกรรมที่เกิดขึ้นในคณะนี้อย่างเดียวเนาะ
ใช่
แล้วมีอะไรที่แบบว่าไปโคกับข้างนอกบ้างไหมอย่างสมมติไอทีลาดกระบังไปทำที่อื่นหรือแบบมีค่ายที่อื่นมาจากที่นี่
จริงๆมีรุ่นพี่ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้เริ่มแต่มีรุ่นพี่เคยมาติดต่อเรื่อง
อืม
จะมีค่ายพวกค่ายอาสาอย่างเงี้ยค่ะสามารถไปตามต่างจังหวัดค่ะ
อืม
โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆคณะเราเนี่ยมีค่ายเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ยอมรับตรงๆว่ามันเยอะจนอาจจะมีข้อมูลไม่ทั่วถึงจริงๆค่ะ แต่เท่าที่รู้มาก็มีค่ายอาสาแล้วก็ค่ายในคณะค่อนข้างเยอะที่เพื่อนพูดๆไปเลยค่ะ
ก็นอกจากค่ายอาสาแล้วนะครับ ก็ยังจะมีค่ายกีฬาก็คือ IT สาม เค นะครับ เป็นการเล่นกีฬาของสามประจอม ก็จะมีลาดกระบัง บางมด แล้วก็พระนครเหนือ แล้วก็มีอีกค่ายหนึ่งเลยครับที่เพิ่งจัดกันไป แล้วก็เด็ก IT เข้าไปเยอะมาก ก็คือค่าย เจ ดับเบิลยู ซี
เอ๊ะทำไม
Junior Web Master Camp
เจ ดับเบิลยู ซี
ใส่เสื้อมาพอดีเลย
เออ นี่นี่ เจ ดับเบิลยู ซี หมดเลยนี่
เป็นค่ายเกี่ยวกับการทำเว็บนะครับ ก็จะมีแบ่งออกมาเป็น สี่ สาขา ก็คือสาขา Content Marketing Design แล้วก็ Programming
ดีไซ น์ อ่าซึ่ง
อ่า
BorntoDev เพิ่งจะสปอนเซอร์ให้กับค่ายนี้ไปนะครับโลโก้
โอ้ย
สปอนเซอร์นะครับ
ก็ทาง IT ของเรานะครับ ก็ได้ร่วมมือกับสมาคมผู้ดูแลเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ไทย หรือว่า ที ดับเบิลยู เอ ครับ ก็คือ IT ของเราก็เป็นผู้สนับสนุนค่ายเรียบร้อยใช่
เป็นการจัดค่ายขึ้นมา สุดยอดเลยก็น้องๆคนไหนที่เกิดอยากจะเข้ามาในคณะไอทีลาดกระบังเนาะซึ่งทุกคนนี้ไม่ทิ้งการเรียนใช่ไหม
จริงครับไม่ทิ้งแน่นอน
ไม่ทิ้งนะครับก็
เออ
ย้ำกับน้องๆนิดนึงว่าแบบว่าทำกิจกรรมแล้วต้องเรียนด้วยมันมีความสำคัญยังไงทำไมทำไมพี่ๆเขาถึงบอกให้เราต้องเรียน
ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดเออเป็นเด็กกิจกรรมด้วยแล้วมีที่การเรียนคือมันมีประโยชน์คือการแบ่งเวลาให้เป็นค่ะ คือเราจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วเราก็ต้องจัดตารางให้เป็นด้วย จริงๆตารางของทุกๆสาขาค่ะ มันจะไม่ได้แน่นขนาดนั้น ถ้าเกิดเราแบ่งเวลาดีๆ หลังเลิกเรียนหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถติวกับเพื่อนได้เลย เพราะว่าเพื่อนในคณะนี้เก่งทุกคนเลยค่ะ สามารถช่วยเหลือกันตลอด และหลังจากนั้นก็ถ้าเกิดเป็นทำกิจกรรมอะค่ะ ก็คือ เอ จี ที่นี่ เอเจนซี่อะไรเงี้ยค่ะอาจจะมี
อ่ามีเอเจนซี่ด้วย
ใช่ค่ะ ที่นี่ค่ะ หัวหน้ากิจกรรมอะค่ะ จะเรียกว่าเอเจนซี่นั่นเองค่ะ แล้วก็เอ
อ๋อ
จี เนี่ยจะแบ่งออกเป็นแต่ละ เอ็ม ซี โอ ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเราก็คืออาจจะต้องทำงานกันดึกหน่อย แต่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ช่วยเหลือกันเต็มที่เลยค่ะ
เรียกได้ว่าเด็กๆคณะนี้เรียนก็สุดกิจกรรมก็ไปสุดเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้ใกล้ท้ายแล้วนะครับมีใคร ที่รู้สึกว่าตัวเองแบบมีผลงานอะไรที่แบบอยากจะมาโชว์กับคนที่กำลังดูอยู่ไหมว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดมาเรียนที่คณะนี้หรือว่าจะก่อนเข้ามาเรียนที่นี่ก็ได้แล้วแบบว่าเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่
เรื่องผลงานนี้ต้องของไนท์เลยปะ
อ่า
เอ
เล่าให้ฟังหน่อยพอดีแอบรู้มาก็คือแบบว่าส่งสคริปต์เข้าให้เนียนๆเหมือนไม่ได้เตรียมกันมานะครับแต่ว่าจริงๆเตรียมมาแล้วให้นายเล่าให้ฟังหน่อยละกัน
ก็ครับจริงๆตอนนี้ผมทำบริษัทอยู่ครับ
โอ้ เด็กปีหนึ่งมีบริษัท
ปีหนึ่งมีบริษัท
อ่ะแต่ว่าบริษัทมีจริงๆอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำบริษัท
ครับก็ผมอะครับผมอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับผมรู้ตัวว่าผมชอบเขียนโปรแกรมตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วครับจากนั้นก็ได้ลองเขียนเว็บได้ลองทำอะไรมากมายครับอย่างที่สร้างขึ้นมาตอนนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มรับเงิน donate ครับที่ชื่อว่า Easy Donate ที่จะแก้ไขปัญหาวงการสตรีมเมอร์ด้วยการรับเงิน donate ได้แบบไม่มีค่าธรรมเนียมครับ ก็คือปกติเรารับเงิน donate ใช่ป่ะมันก็จะมีแบบแพลตฟอร์มที่หักค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรามันเหมือนเป็นตัวกลางในการตรวจสอบเฉยทำให้เราไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้เราไปศึกษาเพิ่มเติมได้
อ่ะทิ้งแบบว่าฝากฝากให้เขาไป
ก็
search
ลิงก์ลิงก์นะครับก็คือ easy donate dot app ครับ
แล้วแล้วไนซ์ทำอะไรในในเว็บไซต์นี้
อ๋อผมนะครับเป็นผู้คิดค้นโปรเจกต์ครับแล้วก็เป็นคนเขียนเว็บไซต์เป็น project manager ครับแล้วก็เป็นคนไปคุยกับทุกๆฝ่ายครับว่าแบบว่าใครจะทำอะไรบ้าง
นี่ทำคนเดียวหรือว่าทำกับทีม
ทำกับทีมครับเป็นทีมที่ชื่อว่าโอนาครับซึ่งตอนนี้โอนาก็เป็นชื่อบริษัทของผมตอนนี้ครับ
อ๋อ เป็นบริษัทแล้ว
ก็อย่างที่บอกครับตอนแรกก็ทำแพลตฟอร์ม EasyDonate ใช่ไหมครับแล้วพอเราเริ่มมีทุนจากตรงนั้นแล้วครับเราก็เลยเอาทุนมาสานต่อในการเปิดเป็น วี พี เอส เป็นธุรกิจเช่าเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมีธุรกิจอะไรงอกเงยเพิ่มเติมแล้วก็คิดว่าควรจดเป็นบริษัทครับเพราะว่ามันได้ความน่าเชื่อถือแล้วก็ระบบที่จัดการเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับก็เลยจดเป็นบริษัทขึ้นมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเองครับก่อนเข้าที่ IT ลาดกระบังไม่นานครับ
จริงๆแล้วไม่ได้แบบว่าให้ทุกคนมาเปรียบเทียบกับตัวเองนะว่าแบบว่าเอ้ยที่ยังไม่เข้าไอทีลาดกระบังเพราะแบบยังไม่มีอะไรผลงานมันก็แชร์ให้ฟังเฉยๆว่าถ้าเกิดมี passion อ่ะจริงๆแล้วถ้าน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้แบบอยู่ม สี่ ม ห้า แล้วอยากจะเริ่มอ่ะ คือถ้าคิดอยากจะเริ่มจริงๆก็เริ่มได้เลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับอยากจะแชร์เหมือนพี่นิวเหมือนกันครับว่าถ้าคิดอยากทำอะไรอะครับทำไปเลยครับอย่าแบบมัวแต่รอแบบไปถามคนนู้นว่าเฮ้ยคุณนู้นบอกอย่าทำเลยมันไม่ดีหรอกอย่างนี้ผมตอนผมจะเริ่มครับผมก็โดนคนแบบตำหนิเยอะเหมือนกันครับแบบจะทำได้เหรอทำได้หรือเปล่าตอนแรกผมไม่ฟังครับผมทำขึ้นมาเลยทำเขียนดาวขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็มันก็เกิดขึ้นจริงครับวันที่เกิดขึ้นจริงแล้วคนที่มันสำเร็จแล้วทุกวันนั้นทุกคนจะสนใจคุณเองครับ
อ่ะทีนี้สุดท้ายจริงๆแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกันนะครับว่าน้องๆบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจเนาะว่ากำลังจะเข้าคณะสายคอมคณะไหนดีมหาลัยไหนดีอ่ะไม่แรงจะฝากน้องๆเชิญเลย
ก็สำหรับน้องๆที่กำลังเลือกอยู่นะครับพี่อยากจะแนะนำว่าน้องลองหาสิ่งที่น้องชอบจริงๆเลือกคณะที่น้องชอบมหาลัยที่น้องชอบแล้วน้องก็ตั้งใจแล้วก็ขอให้น้องๆติดครับผม
เออ
ค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะเด็กหกแปดทุกคนหรือว่าเด็กต่อๆไปนะคะรุ่นต่อไปก็อยากให้ทุกคนนะคะค้นหาตัวเองให้ได้ค่ะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าตัวเองชอบสายคอมก็แนะนำ IT ลาดกระบังเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ายังไม่รู้เลยคณะในใจก็อยากแนะนำ IT ลาดกระบังเพราะว่ามีอนาคตแน่นอนค่ะยังไงก็มีงานทำ
ค่ะเก่งมากสุดยอด
นะเด็กมัธยมปลายฝากไปเยอะแล้วทีนี้แบบอยากพูดในเด็กปวชบ้าง
เอ
อ
สุดยอดนะครับอ่ะ
เออในเด็กปวชที่อยากเข้า IT ลาดกระบังหรือว่ามหาลัยไหนๆนะครับก็อย่าท้อแล้วครับเออบางทีวิชาการอ่ะเราอาจจะน้อยกว่าเด็กมปลายก็จริงแต่ว่ามันมีหนทางอื่นอยู่ solution อื่นอยู่ในการแก้ไขปัญหาอย่างเนี้ยที่ผมมาเลือกลาดกระบังเพราะว่าอ่ะกิจกรรมเยอะเราได้ทำกิจกรรมด้วยได้เรียนไปด้วยซึ่งมันตอบโจทย์ในแบบของผมผมจึงเลือกที่นี่แต่ว่าน้องๆทุกคนอาจจะมีสิ่งที่ตัวเองชอบใช่ไหมก็อาจจะเลือกมหาลัยที่ตอบโจทย์ตัวเองในตรงนั้นได้ไม่ได้แบบบังคับเลยว่าเฮ้ยต้องมามหาลัยนี้นะมหาลัยนี้นะแต่ก็ฝาก IT ลาดกระบังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเออ
ก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของการค้นหาตัวเองนะครับ ก็อันนี้รู้สึกว่าสำคัญจริง ๆ ว่าควรค้นหาตัวเองว่าอย่างผมเนี่ยตอนแรก ๆ ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองชอบในการเขียนโค้ดหรืออะไรเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าชอบก็เลยอยากจะฝากน้องๆให้ค้นหาตัวเองดีๆ แล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขในมหาลัยแล้วก็ ฝาก IT ลาดกระบังด้วยครับไว้เดี๋ยวมาเป็นครอบครัว IT ด้วยกัน
อ่า
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆมปลายทุกคนเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็มีสองอย่างใช่ไหมคือค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไร กับค้นหาคณะที่ใช่ว่าเราจะเข้าที่ไหนเนาะอยากแนะนำว่าลองทำทุกอย่างเลยครับที่แบบเราทำได้มีโอกาสเข้ามาก็อยากให้ลองรีบคว้ามันไว้ครับแล้วก็เรื่องคณะเนี่ยอยากให้ลองไปหลาย ๆ ที่ดูครับอย่างของผมเนี่ยก็คือผมยื่นไปหลายที่มากครับไป open house หลายที่มาก แต่ว่าก็ได้รู้ว่าชอบที่นี่ที่จะสื่อก็คืออยากให้ลองหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ลองทุกอย่างเท่าที่ทำได้ครับเพิ่มโอกาสตัวเองให้เยอะ ๆ ครับแล้วก็ถ้ายังเลือกที่ไหนไม่ได้ อย่างที่ผมบอกครับถ้ารักกิจกรรม รักการแสดงออกอยากมีพื้นที่ในการแสดงออกที่ดีก็แนะนำ IT ลาดกระบังครับก็คณะของเรานะครับก็มีกลุ่มที่ชื่อว่า ไอ ที เอ็กซ์ อยู่ด้วยก็คือเป็นคณะสร้างเสริมประสบการณ์ IT นั่นเองครับสาย IT ห้ามพลาดเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาด้วยครับก็รอติดตามกันได้เลย
ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะครบรสทีเดียวเลยเนาะสำหรับพี่ๆปีหนึ่งนะครับที่มาเหมือนแนะแนวน้องๆในวันนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดอยากเห็นของ IT ลาดกระบังมากกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดอยากเห็นบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้อีกเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าเวลาวันนี้ของเราค่อนข้างน้อยนิดนึงหรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะให้ไปคณะไหนมหาลัยไหนอีกเนี่ยก็เหมือนกันนะครับคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้น้องๆในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับเราติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ครับ
ครับ